คุณได้ไพ่9เหรียญค่ะ การงานของคุณดีมากโดยเฉพาะคนค้าขายนะคะคุณจะหยิบเงินได้หลายๆก้อนทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่หลั่งไหลกันมานะคะถือว่าเป็นต้นเดือนที่แฮปปี้มากไม่ว่าจะหยิบจับค้าขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้ตลอดนะคะใครที่เกิดวันพุธและยังไม่คิดขยับค้าขายอะไรนี่ถือว่าพลาดอย่างแรงเลยนะเนี่ยเพราะว่าดวงดาวดีงามมากนะคะกรณีเป็นคนรับราชการหรือทำงานประจำนะคะคุณรู้สึกชีวิตแฮปปี้มากนะคะสัปดาห์หน้าคุณรู้สึกรื่นรมงานที่ค้างคุณทำสำเร็จไปเสร็จหมดแล้วนะคะก็ค่อนข้างจะเบาๆชิลๆเลยนะคะมีเวลาเดินไปเมาท์มอยกับเพื่อนๆข้างโต๊ะด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำและก็สำหรับคนค้าขายถือเป็นจังหวะเหมาะนะคะถ้าคุณจะลงทุนใหม่แนะนำเลยค่ะถ้าคุณจะลงทุนใหม่นะคะอาจารย์แนะนำเลยค่ะสัปดาห์หน้าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับคนวันพุธนะคะจะซื้อจะขายอะไรเอามาเพิ่มมาเติมเหมาะนะคะได้ด้วยได้เม็ดเงินด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องไพ่การเงินกันว่าจะสัมพันธ์กันไหมนะ การเงินค่ะได้ไพ่4เหรียญแปลว่าอะไรแปลว่าการงานดีนะคะเก็บเงินได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเงินหลั่งไหลมาแต่ตัวคุณเองนั้นนะคะจะต้องมีการจัดระบบระเบียบเรื่องการเงินให้มันมั่นคงนะคะให้มันสามารถดำเนินไปได้ภายในครึ่งปีนี้นะคะเป็นจังหวะที่ดีถ้าได้เงินหลากหลายเข้ามาหลายๆก้อนนะคะแบ่งเลยค่ะ1เอาไปออมก้อนหนึ่งนะคะ2เอาไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินเพราะคุณจะมีเงินก้อนโตที่สามารถช่วยแก้ไขสถานการณ์ปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ได้เลยนะคะและก้อนที่2ที่3ใครจะอยากลงทุนได้อีก1ก้อนก็เอาไว้ใช้นะคะเป็นกระแสเงินสดนะคะเพราะฉะนั้นการเงินของคุณวันพุธนะคะไม่น่าเป็นห่วงคุณจะอยู่ในสภาวะมีเงินนะคะเต็มไม้เต็มมือและบริหารจัดการให้มันดีนะคะถือว่าโอเคมากๆนะคะมีเงินเข้ามาและบริหารจัดการได้นี่ถือว่าโชคดีจริงๆนะต่อไปค่ะ คนวันพุธนะคะ เป็นโอกาสดีของคนโสดใครที่เป็นคนโสดวันพุธสัปดาห์หน้านะคะคุณจะเจอคนถูกอกถูกใจนะคะคุณจะเริ่มปิ๊งปังกับใครบางคนนะคะบางคนคุยกันมานานและไม่ได้สนใจอยู่ในแก๊งเพื่อนอยู่ดีๆมีโอกาสไปกินเลี้ยงกินงานวันเกิดหรือเจอตามสถานที่สังสรรค์นะคะรู้สึกถูกอกถูกใจขอไลน์แลกเฟซกันเรียบร้อยนะคะสามารถสานสัมพันธ์กันได้และจะบอกให้เลยถ้าได้ไพ่ใบนี้ มันจะคลิกกันเร็วและมันจะสานสัมพันธ์เลื่อนสถานะกันไวด้วยนะอันนี้ไม่ใช่แค่รักแรกแต่เป็นรักที่เห็นปุ๊บถูกใจสานสัมพันธ์ยกสถานะสามารถสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวได้นะคะมั่นคงแต่ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะสถานะความสัมพันธ์แฮปปี้ดีมากนะคะเอาอกเอาใจกันอย่างดีนะคะอห่อหมกนะคะสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะคะก็ แบ่งเวลานะคะ เขาเรียกว่าไปเที่ยวเล่นกันบ้างนะคะเพราะคนวันพุธเครียดมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะสัปดาห์นี้โอกาสเปิดแล้วนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาเอาอกเอาใจคนรักนะคะและก็กรณีใครที่อยากแต่งงานนะคะใครที่อยากแต่งงานก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมถ้าจะเจรจานะคะเหมาะแก่การไปเจรจาสู่ขอนะสำหรับคนวันพุธสัปดาห์หน้าใครที่คบกันมายาวนานจนมั่นใจว่าจะลงหลักปักฐานสัปดาห์หน้าเหมาะแก่การไปเจรจาสู่ขอเพื่อจะเลื่อนสถานะได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ